วันนี้ทีมนักปั่นนะครับนะก็ มาพร้อมกับทริปที่เรียกว่ามาย้อนรำลึก นึกถึงกรุงเทพในวันนี้นะครับนะ จากอดีตที่ผ่านมาเคยอยู่แถวแถวสนามหลวงเคยท่องเที่ยวแถวพระบรมราชวังหรือวัดพระแก้วตลอดมา วันนี้จึงย้อนมาว่า กรุงเทพวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ ครับเมื่อรถมาจอดนะครับที่สนามหลวงแล้วก็ นำจักรยานปั่นลัดเลาะมานะครับด้านข้างนี้นะครับนะ ก็จะเป็นวัด มหาธาตุนะครับสมัยก่อนนี้จะเป็น สถานที่ขาย จำหน่ายเช่าพระเยอะมากนะครับนะตามถนนบริเวณนี้แต่ ผมมาวันหยุดในวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจากว่าหรืออาจจะเช้าอยู่ก็ไม่แน่นะครับนะ มันน่าจะเป็นตอนช่วงเย็นๆมากกว่าอันนี้ก็เป็น ทางที่จะไปท่าเรือ นะครับนะก็คือ ท่าพระจันทร์นั่นเองนะครับนะ ซึ่ง ท่าพระจันทร์นี้ก็เป็น ท่าที่เรียกว่ามีความสำคัญมากนะครับนะ เนี่ยตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับนะ เป็นแยก พอแยกเสร็จเราเดินไปนิดนึงนะครับนะก็จะถึง เนี่ยตรงบริเวณท่าพระจันทร์นะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เห็นเพื่อนนักปั่นเข้าไป ท่องเที่ยวกันอยู่นะครับนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะตามเข้าไปนะครับ ครับ เมื่อ มาบริเวณท่าพระจันทร์เดี๋ยวก็เราก็จะมาชม นะครับว่าท่าพระจันทร์ในวันนี้จะเป็นเหมือนอดีตไหมครับ ผู้คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านนะครับนะก็ถือว่าเป็นวันหยุดนะครับนักศึกษาก็ไม่ค่อยมีเยอะนะครับนะ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นช่วงวันหยุดนะครับนะร้านรวงก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะผมมาเช้าอยู่ ถ้ามาตอนเย็นๆนี่น่าจะคนเพียบเลยนะครับเพราะตอนถนนแถวนี้นะครับเห็น รถเข็นของขายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดกันเลยนะครับนะ เดินตรงเข้าไปนู่นนะครับก็จะเป็นท่าพระจันทร์นะครับนะซึ่งท่าพระจันทร์ก็มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่า เราลงเรือท่าพระจันทร์จะไปศิริราชเราก็ไปที่ท่านี้ได้เลยนะครับนะก็ข้ามจากท่านี้นะครับนั่งเรือตรงนี้นะครับมีเรือข้ามฟากไป นู่นนะครับไปฝั่ง ศิริราชนะครับโรงพยาบาลศิริราชจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะท่าพระจันทร์จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองเห็นนะครับเราก็จะมองเห็นตึกนะครับศิริราชคณะแพทยศาสตร์พยาบาลศิริราชนะ แล้วก็จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับไหลเอื่อยนะครับนะก็เป็นสีสันของกรุงเทพนะครับนะ อันนี้ก็คือ เป็นการย้อนรำลึก มา ปั่นจักรยานมาท่องเที่ยวนะกรุงเทพในวันนี้นะครับนะ ว่าหลังจากนั้นผมก็กลับออกมาจากท่าพระจันทร์นะครับก็จะมาบนตึกดูบนตึกนะตึกนี้ที่เดินผ่านมาสมัยก่อนก็คือเราก็จะเห็นว่าเป็นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับนะ แล้วเข้าไปด้านในก็จะมีโดมนะครับนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันนี้ที่ผมมาเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังปิดอยู่นะครับ ผมก็เดินลัดเลาะไปตามสนามฟุตบอลนะครับนะ ก็คือปั่นจักรยานไปตามสนามฟุตบอลแล้วก็ถ่ายรูปมาดูว่าเป็นณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ ก็จะทำให้เห็นว่า นะครับนะก็ นักศึกษาก็ไม่ค่อยมีครับเพราะเป็นวันหยุดนะครับนะแล้วก็ นำรูปนะที่ถ่ายมาทั้งคณะ พอออกมาจาก ผมเดินเข้าไปโรงอาหารนะครับนะโรงอาหารก็จะอยู่ชายน้ำแล้วก็ถ่ายรูปนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับนะ ก็จะเห็นตึก ต่างๆนะอีกอยู่ตรงฝั่ง ศิริราชนะครับนะจะเห็นอยู่นะเพราะว่าท่าพระจันทร์กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่อยู่ติดกันนะครับ ก็เห็นน้ำไหลแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวยงามมากนะครับนะ ก็คือถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่ได้เดินทางมาล้ำลึก นึกถึงอดีตนะครับนะ เพราะผมมีความตั้งใจว่าหลังจากที่ ไปนั่งทานอาหารที่โรงอาหารที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เสร็จนะ ก็จะปั่นจักรยานต่อไปตามถนนพระอาทิตย์นะครับนะ เนี่ยครับผมปั่นจักรยานตามถนนพระอาทิตย์มาสักพักหนึ่งก็จะมาถึงป้อมพระสุเมรุนะครับนะ ซึ่งป้อมพระสุเมรุนี่ก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ สำคัญแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับนะ ก็ ปั่นจักรยานไปก็ชมตรงนี้ผมก็เจอฝรั่ง คนหนึ่งนะครับชาว ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับนะก็ยืนคุยกันอยู่พักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ ปั่นไปต่อนะครับนะเนี่ย ผมก็ปั่นไปต่อนู้นนะครับนะ คือจะไปครุสภาต่อนะครับเพราะว่า ตอนแรกว่าจะไปวัดพญาสิริไอสวรรค์แต่ ไปไปมาก็คิดว่าเอ๊ะจะไป ครุสภาแล้วออกจากครุสภานะครับนะก็จะมาตรงที่ ที่ป้อมหนึ่งนะครับนะ ผม ก็มองเห็น วัดภูเขาทองนะครับนะ และก็ตรงนี้ก็เป็น สถานที่สวยงามก็เลยจอดจักรยานนะครับนะ แล้วก็ถ่ายรูปชักรูปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ผ่านมานิดนึงก็จะมาเจอกับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย2475ของเรานะครับนะ ซึ่งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับนะเราได้ต่อสู้กันมาเพื่อ การเรียกร้องประชาธิปไตยรุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับนะ มีการสูญเสียนับไม่ถ้วนนะครับนะ ก็ทำให้เราเห็นว่า ความสำคัญของอนุสาวรีย์นี้ ยังคง เด่นสง่า นะเป็นสัญลักษณ์นะแห่งประชาธิปไตยของประเทศไทยอันสง่างามอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนะ มองไปครั้งใดเหลียวมองมุมใดนะครับถ่ายมามุมใดก็ดูสวยงามนะครับรถก็พลุกพล่านไปมา นี่คือเรียกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับนะใน นะแต่ก่อนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นนะมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ14 ตุลานะครับนะ เนี่ยนะครับเป็นอนุสรณ์สถาน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะครับนะผมผ่านมาถึงพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะ สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นสถานที่ขายหนังสือนะครับเต็มเลยนะครับแต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ทางกทมก็เปลี่ยนปรับปรุงใหม่นะครับไม่มีที่ขายหนังสือนะผมก็เลยถ่ายรูปมาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วฝั่งนู้นก็เป็นสนามหลวงปั่นจักรยานมาอีกนิดนึงก็จะเห็นศาลฎีกานะครับนะศาลฎีกา ซึ่งก็เป็นตั้งเด่นสง่าอยู่นะครับมองไปทางนู้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นั่นคือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วของเรานั่นเองนะครับเป็นสถานที่นี้ก็คือสนามหลวงอยู่ติดกันนะครับนะ แล้วก็ผมก็จะปั่นเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมานะเพื่อให้ท่านผู้ชม ได้เห็นปั่นมาจบที่วัดพระแก้วนี่แหละครับนะ นี่คือเป็นการปั่นรอบเกาะนะครับรอบๆสนามหลวงนะครับนะ จะเห็นว่า เป็นสถานที่ ที่สวยงามนะครับนะช่วงตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณเช้าๆอยู่นะครับคนก็ยังไม่เยอะ แต่วันนี้แดดร้อนจัดเลยครับท่านผู้ชม ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มาท่องเที่ยว แล้วก็ปั่นจักรยานในเชิง นึกถึงประวัติศาสตร์นะครับนะอันนี้ก็เป็น ที่เรียกว่าเสาหลักเมืองนะศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันกับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วอย่าลืมนะครับติดตามชมตอนต่อไปนะ